สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไม่มีคนมาเลยสักคนเดียว
ฮึบ
มาแล้วมาแล้ว
นั่นไงนะคะ
<laughs> สวัสดีด้วยสิ
เอ๊ะ
สวัสดีด้วย คนมาแล้ว
มีคนพุ่งมาตุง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 เลย
สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาลงมาหน่อย ท่านทำอะไรกินอะไรครับ
เขาบอก
ไหนข้าวโพด
จะไปเอามาให้ดูแป๊บ
โอเค รอดู
คนอย่าหาย มิงไม่ได้ดู
จริงเหรอ คุณอย่าหาย คนรอดูแล้วเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงจะเที่ยงคืนนะครับ มากินเป็นเพื่อนกันนะครับ มื้อดึกของช่วงโควิดตอนนี้กินอะไรกันครับ เมื่อยมาก ซันช่วยอะไรนะ วันนี้เจ้าซันช่วยอะไร
นี่ นี่ฮะ
อะไรครับ เนี่ยฮะ คืออะไรครับ
คือข้าวโพด
ไหนพูดสิ
คือข้าวโพด
ไหนโชว์หน่อย มันเป็นยังไง ข้าวโพดมันเป็นยังไง ข้าวโพดนี่ต้องทำอะไรบ้าง อะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเพราะคำใส่น้ำให้อ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมาก มีคนถามว่าเหนื่อยไหมครับทำงานวันนี้ เหนื่อย เหนื่อยมาก เมื่อยครับ เมื่อย ส่วนใหญ่เป็นงานเมื่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน น้องซันมีคนถามว่าทำไมนอนดึกจังไม่ง่วงเหรอ หืม เคล็ดลับการนอนดึกของน้องซันคืออะไร ทำอะไรอยู่ทำไมถึงนอนดึก
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้ ไอ้เมื่อกี้มีคนตอบมาเยอะเลย
หืม คนบอกว่ากินดึกอีกแล้ว ซันชวนกินอ่ะ กินมาม่า มาม่าครับ เป็นมาม่าเกาหลีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณดาวครับ
ขอดาวถึง10,000ไลค์หน่อย
โหมือร้ายเลยเหรอ
ขอดาวถึง10,000เลย
เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย ซันต้องทำไงก่อน เชียร์คนใช่ไหม ให้คนกดอะไร
กดไลค์
กดอะไรอีก
กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
แล้วไม่ต้องแชร์เหรอ
กดการแจ้งเตือนข่าวสารด้วย
แล้วต้องแชร์ไหม
ต้องแชร์ด้วยนะ
ใครยังไม่แชร์หน่อยสิแชร์กันหรือยังครับ
แชร์กันแล้วครับ
ขอบคุณดาวด้วยมีคนส่งดาวมาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สนใจมากเลย ข้าวโพดกับดาวสนใจไหนก่อน
ดาว
ดาวก่อนเหรอแต่กินข้าวโพดก่อนแล้วนะ อ้อย ไอจะได้กินไหมเนี่ยถ้าซันมานั่งอยู่อย่างเงี้ย ไอก็นั่งของซันสิไอก็จะนั่งของไอไอจะได้กินด้วย อ่ะเร็ว ล่วงแล้ว เดี๋ยวกินก่อนซันนั่งตรงนี้ อ่ะขยับเข้ามานั่ง พูดไปไอจะกิน พูดไปเลย
ตอนนั้นไอเอากินแล้วฮะ
ทำไม่กินเหรอ กินไหม เพราะอะไรครับ เพราะอะไรถึงไม่กิน
จ้า
มีใครกินเมนูนี้ตอนดึกบ้างไหมฮะดึกๆกินอะไรกันครับ ไหนโชว์เมนูตอนดึกกันหน่อย นอนกี่โมงครับเดี๋ยวกินเสร็จก็ไปนอนแล้วครับเนี่ย
ไอ้ ตันถือนี่ไปนู่นนะ
ไม่ได้ จืดไปทำไมอ่ะ
ดาวจะไปอ่ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้
มันก็แค่หยิบอันนี้ไปเฉยๆแล้วก็เอากลับมา
เอา
เอาไม่เร็ว
เดี๋ยวภาพสั่นเดี๋ยวคนดูกลางคืนแล้วอันนี้คนดูน่าจะนอนอยู่บนเตียงแล้วก็นั่งดูเราอยู่ถ้าทันดองดูแบบมีภาพสั่นๆๆเงี้ย คนดูเวียนหัวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินดีๆก็เดินดีๆไง
ข้าวโพดอร่อยไหมคะ ข้าวโพดอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับสิบอกเดี๋ยวเหนื่อยไหมครับวันนี้ก็พอตัวอยู่ครับเหนื่อยอยู่นิดนึง
อร่อยครับ
อะไรนะ IG take over วันไหนนะ วันนี้ใครชวนใครกินมีคนถามครับอาจารย์ สวัสดีครับน้องไอสวัสดีค่ะน้องไอ from FC NYC นิวยอร์กเหรอครับ ทานอร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับโอ้ยงงไปหมดแล้วอร่อยครับ น้องซันไม่ง่วงเหรอไหนน้องซันตอบสิง่วงไหม ไม่ง่วง ตอบสิตอบเขาถาม
ไม่ง่วงครับ
ไม่ง่วงเลยเหรอ น้องซันตื่นกี่โมงครับ น้องซันตื่นสาย
ก็จะมีแบบประมาณสัก10 โมง9 โมง7 โมง8 โมง
ใช่เหรอ นิ้วเมื่อวานครับที่โดนมายังไม่ได้เปลี่ยนเลย เมื่อวานครับ เนื้อมันฉีกนิดนึงครับ
อยากจะเป็นลม
น่ารักของ ให้น้องไอยิ้มสิ เอาใหม่ให้น้องซันยิ้มสิจะน่ารักแค่ไหนนะ น้องซันยิ้มสิน่ารักไหมเขาถาม นี่น้องซันมีรักยิ้มตรงนี้ด้วยนะเนี่ย ท่าเลย อ๋อเราเห็นท่านี้จำได้แล้วซันชื่ออะไรนะจริงๆซันมีอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นอ่ะ
เจสัน
มีซันชื่อหนึ่งแล้วอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไร
เจสันไหม
เอ้า
เจสัน
ที่ซันบอกว่าไม่ให้เรียกเจ้าซันแล้วไงให้เรียกว่าอะไรนะน้องอะไร
เจ้าหมี น้องหมี
น้องอะไรนะ
น้องหมี
มีอะไร
น้องหมี
มีน้อยไหมเหรอ
น้องหมีมา
น้องมีน้อยพูดดังๆเดี๋ยวคนจะได้ยินไหมเนี่ย
ไม่น้อยไงนี่ว่าไงไม่ใช่ไอ้คนหนึ่งชาเดียวว่ามีนาย
มีน้อย มีน้อยต้องน่ารักดิชื่อมีน้อยไม่ใช่ดุ วันก่อนเจอพี่ไอที่มุกดาหารด้วย ขอบคุณครับทักทายกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะทั้งสองคนคิดถึงเลยเร็วๆๆจะตื่นมาเรียนออนไลน์ทันไหมคะน้องซัน น้องซันเรียนออนไลน์เปล่า
เดี๋ยว
เรียน เรียนแล้วเรียนไหม
ตอนนี้ไม่ได้เรียนอะไรแล้วอะเรียนหน่อยหลอก ข้อสอบเด็กน้อย
หรอ
แล้วก็มาเขียนบนกระดาษแล้วให้เด็กน้อยทำ
อ๋อแล้วทำรู้เรื่องไหม รู้เรื่อง น้องหมีน้อยเป็นชื่อที่ซันตั้งขึ้นเอง
เม็ดเดียวนะดูดู
เขาเห็นแล้ว
จากเม็ดเล็กกลายเป็นเม็ดใหญ่
เอาออกมา บังกล้องครับ ระบายสีไหมคะน้องซันวันนี้ย่าน้อยไปไหนย่าน้อยขึ้นนอนแล้วครับ
ก็เลยไม่ได้ระบาย
ไอหิวมากครับ ไอหิวน้ำไม่ได้หิวข้าวเลยนะหิว
ถ้าหิวน้ำถ้าอยากกินข้าวมี
no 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 ไม่ได้ครับ
ตอนเอง
เราเลยเหรออย่างเช่นถ้าซันอยากกินไอเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักมวยนะ
<laughs> นักมวยเหรอ
ทำเป็นนักมวยนะ
โอเค
เป็นนักมวยฝึกไทยนะ
เดี๋ยวไอส่งซันไปชกมวยเอาไหม
เป็นมวยไทยจีนแดงนะเป็นจีนแดงนะ
ไปหาเงินไปหาเงิน จีนแดงด้วย
ต่อยหมัดเดียวหน้าแหกเลย
ไหนโชว์ดิโชว์นี่
ดูอ้าง นี่ต่อยจริงเลยอ้าง
เนี่ย สุดยอด เป้งหมดเวลาเข้ามุม หมดเวลาแล้วเข้ามุม
ยี่ ยิงไป
น้องหมีน้อย อันนี้ไม่มีคนเรียกเจ้าซันแล้วเรียกหมีน้อยแทน เจอซันที่ไหนเรียกหมีน้อยได้ใช่ไหมได้ไหม สวัสดีครับน้องไอซ์สวัสดีครับ ซันเต้นโชว์ดิ นี่เมื่อกี้ซันเต้นให้ดูอ่ะ
ทำหรอ อันเนี้ย
อ่ะ เร็วขึ้นอีก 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 มีท่าอื่นด้วยไหมมีท่าอื่นอีกไหม เฮ้ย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  สุดยอดไปเลยลูกพี่
ครับจะเป็นลมไปหมดแล้ว ครับจะเป็นลมไปหมดแล้ว
ซันกินอะไรมาเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย จังหวะไหนเนี่ยขอไม่ถูกแล้ว มีจังหวะในหัวใจเพลงไม่ต้องมา
มีสองเพลง
เพลงไม่ต้องมา
มันมีเพลงแบบเนี้ย มีแบบเนี้ย มีเพลงแบบเนี้ย
ไอ้กำนำเมื่อก่อนนี่ซันเต้นยังไงนะกำนำ
กับเพลงแบบนี้
เต้นไงนะ
เนี้ย เอ้ยถ้าอยากให้มันได้ต้องมาที่แบบตรงนู้นเลย
ที่พื้นเนี่ย
นี่ก็ได้
แล้วเต้นไหม เอาไปดิไปเดี๋ยวให้หันกล้องไปให้ ไปเอาแล้วตอนนี้ซันคึกซันโชว์
โอ๊ย โอ๊ยนี่เลย
อ่ะไหนตรงไหน
ตรงนี้
อ่ะ
อันนี้นะต่อไป ก็มันโดดสด
สุดยอดขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เย่
ใช่ย
เย่เย่
ใช่ย ใช่ยใช่ย
โอเค เหนื่อยยัง มานั่งกินข้าวโพดต่อ สุดยอดครับ ค่ำคืนนี้
โอ้ก็มาตัวซอย
เอายังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด กับจะกินไม่ลง
นะครับวันนี้เรามีน้องซันนะฮะ จ๊ะเอ๋มานั่ง น้องซันเป็นคุมยากนะน้องซัน เต้นเก่งมีคนบอกเต้นเก่งมีน้อยเริ่มหอบแล้วเขาบอกมีน้อยเริ่มหอบมามีน้อยกลับมานั่ง มีน้อยมากลับมาพักก่อนพักครึ่งยก
ไอหิวมากใช่ไหม ไอหิวมากเหรอ มาก กินนี่สิ กินนี่ไหม ไอ้กินชอบไหม
ขอบคุณครับยังไม่กินครับเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้อันเนี้ย
เนี่ยนี้ให้
ขอบคุณครับ
ถ้าแบบอันนี้เป็นอาหาร ตอนที่ไปทำงานนะ
มานั่งเร็วคน
เตรียมอาหารไปที่ทำงานเนี่ย นะ
มาเร็วมานั่ง
ถ้าวันไหน วันหน้าไอ้ก็ไปทำงานใช่ไหม
มานั่งเร็ว
วันหน้าไอ้ก็ไปทำงานใช่ไหม
ใช่ใช่มานั่งไปทำงาน
โอเค งั้น ถ้าวันหน้าไอไปทำงาน ไอพกนี้ไปด้วย
โอเค
นะเพราะเผื่อตอนไอไปมันจะหิวไง
ได้ครับมานั่งเร็ว
ถ้าอันนี้หมดก็
มีน้อยมีน้อยมานั่งนี่เร็วมีคนเรียกแล้ว
โอเค แต่ให้กระโดดข้ามฟากไปเหรอ
มุดมา
เอ๊ะพูดจะได้
มุดมาเลยผุดมาปึ๊บมาแล้วมีน้อย
เฮ้ เอ๊ะมันจะว้าไปดูฮึบว้าว
มายากลอีกแล้ว
ว้า
เสียงดังอ่ะมาเร็ว
ดู
ต้อง
ดูนะ
มาวาร์ปมา มีน้อยคนงงหมดแล้วมีน้อยไป
ยา
เอาพลังงานมาจากไหนซันเที่ยงคืนแล้ว ให้ตาจะหลับแล้วเนี่ย เต้นหน่อยไหมลูก เมื่อกี้เห็นมีป้าอันดาสวัสดีครับ
เย้
น้องซันเก่งจังเลยลูก
ตอนนี้ฉันใช้พลังวาร์ปตัวได้แล้ว
แอดมินก็ถามว่าเห็นอยู่ โปรโมทเดี๋ยวค่อยโปรโมทนะยังไม่โปรโมทนะไม่รับฝากร้านนะจ๊ะแอดมินจ๊ะ อะไรกันไปเอาอะไรกัน บ้านหลังเก่าขายหรือยังจ๊ะน้องไอซ์
ให้เอาอะไรกินบนตู้เย็น
ยังเลยครับ อะไรอะลูก เอาอะไรกันนี่มากินข้าวโพดให้หมดก่อนข้าวโพดยังไม่หมดเลย
โอ้ย อยากเอา
ข้าวโพดยังไม่หมดเลย
เอามา
เดี๋ยวข้าวโพดหมดแล้วค่อยเอา มาเร็ว ข้าวโพดหมดก่อน
ก็ตอนนี้ไม่เอา
ข้าวโพดหมดก่อนเมื่อกี้เทให้แล้วเมื่อกี้เป็นคนหยิบมาให้เทเองเอาข้าวโพดให้หมดก่อน
ก็เจอ
ไม่หมดแล้วใครจะกินนะลูก น้องซันร้องเพลงเป็นยัง ร้องเพลงเป็นยัง ฮะฟังเพลงเป็นร้องเพลงยังเพลงอะไรบ้าง ไม่เป็นเต้นเป็นอย่างเดียว มื้อดึกไม่มีใครพูดถึงมื้อดึกเลยครับ มื้อดึกกินอะไรกันครับช่วงนี้ โควิด
ไอ้คือแต่เพลงนี้ที่เขาว่า ฮาริกาตาเดกาวิกาลาเดโอโอเนี้ยแค่นั้น มีเพลงแค่นี้
ร้องยังไงนะ ไหนพูดใหม่ทีอะไรโอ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 เลยใกล้แล้วเป็นทำนองแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวใส่ทำนองให้ เร็วพูดดิทำไม
แล้ว มันต้องมีเพลงมันต้องมีเพลงแล้วก็ตอนเต้นด้วย
เพลงว่า
มันต้องมีเพลงแล้วเมื่อกี้ฉันจำเพลงได้แล้วแต่ว่า มันจะไม่มีที่เต้นไง
ไม่มีเต้นอีกต้องเต้นด้วย
ใช่ต้องเต้น
เดี๋ยวสิพูดก่อนเอาเนื้อมาก่อน
ถ้าอยากจะเต้นต้องนู่นตรงนู้นเลยเพราะมันกว้างมาก ถ้าอยากจะเต้นต้องนู่นอ่ะ ตรงหน้าทีวีอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อน ไอ้หมดแรงแล้วเนี่ย นี่ถ้าไม่ได้ซันนี่ก็ไม่มีคนดูไอเลยเนี่ย เพราะซันต้องมานั่งดูไอ
ค่ะ
มีคนบอกว่าก็ส่วนใหญ่ก็คือผัดมาม่า ไอไม่ได้ผัดเลยครับไอต้มกับน้ำเฉยๆเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างอื่นใส่ไข่ไปแค่นั้นครับ เขาบอกน้องไอเลิกงานแล้วเหรอเลิกแล้วครับ ค่อนข้างจะหมดแรงครับเมื่อยขา
แล้ว ไอ้ ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานอะไร ทำงานเป็นนักข่าวครับ ซันโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อืม เออ
อยากทำงานเป็นอะไร รู้ยัง
เออ เจ็บ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร คิดยังอยากทำงานอะไร น้องซันเหนื่อยแล้วเหรอ
อืม
<coughs> อ่ะโอเค17 นาทีแล้วมาม่าใส่น้ำพริกปลาทูผัดสุดยอดครับอันนี้คอมเมนต์นี้ถูกใจนะ อย่าลืมนะฮะ พูดปุ๊บของลอยมาเลยนี่คืออะไรซัน
น้ำพริก
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกไอสารวัตร
ใครเป็นคนทำ
อย่างน้อย
แย่น้อยอร่อยไหม
กับเจ๊ตูมช่วยกันทำจ้า
อร่อยไหม อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
เคยกินยัง
ยัง
ยังเพราะ
ไม่ชอบ
เอ้า ไม่ชอบได้ไงอ่ะไหนบอกอร่อยสรุปอร่อยไม่อร่อย แล้วไม่เคยกินจะบอกไม่ชอบได้ไง มันเผ็ดไม่ใช่เหรอซันถึงไม่กินอ่ะ ใช่ไหม
ก็ใช่
อ่ะลองชิมเลยตอนนี้ไหม
ไม่
<laughs>
ถ้าอยากจะชิมให้วันหน้ามาไลฟ์สดแล้วก็ชิม
โอเค เดี๋ยวซันมาชิมให้ดูเนาะ รอซันสัก10 ขวบก่อนเดี๋ยวมาชิมให้ดูโอเคปะ
10 ขวบเลยเหรอ
ตอนนี้กี่ขวบละ อายุ
อายา6
6 ขวบต้องอีกกี่ปีถึงจะครบ10
2
อีกกี่ปีครบ10ไม่ใช่กี่ปี
1
หนึ่งอะไร
ก็ ถ้า
ตอนนี้6 ปีตอนนี้6
จะโตถึง
ปีถ้าต้องรอถึงซันอายุครบ10 ปี ซันต้องรออีกกี่ปี
อีก4 ปี
ถูกต้อง
เฮ้ยจำได้ครับผมมันจำได้ครับ เพราะต้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้ต้องถามครับแบบนี้แน่นอน
จำได้ เขาเรียกว่าคำนวณลูกอะไรติดหัวเนี่ยโทษทีนะอยู่นี่ โอเค พอละไปละลาคุณผู้ชมไปดีกว่าปะดึกแล้ว ฝันดีฝันดีทุกคนก่อนเวลานั้นซันต้องบอกฝันดียังไง
สวัสดีครับ
กู๊ดอะไรกู๊ดอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแจ้งเตือนข่าวสารให้ด้วย
ซันนั้นซันดูพี่แป้งอยู่เหรอ ใช่เหรอ มีคนดูพี่แป้งด้วยซึ่งซันก็ดูพี่แป้งมีคนรู้จักพี่แป้งด้วย ใช่ไหมดูพี่แป้งใช่ไหม ดูทุกวันเลยเหรอ ชอบเหรอ มีเสียงพี่แป้งด้วยนะครับเพราะซันเปิดเอาไว้แต่ซันก็อยากมาไลฟ์สดด้วยใช่ไหม ซันไหนคิดถึงอ่ะ
ถ้าอยากจะรู้
เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอยากจะรู้เลยล่ะหมุนไปทางนู้นมันไม่ได้หรอกนู้นมันไกล ทีวีอยู่หน้าทีวีหน่อย บอกเขาเดี๋ยวเจอกันวันหลังนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้มาตามมาหน่อยเด็ก
กู๊ดไนท์ก่อน
คุณนายบ๊ายบาย
บายบายฝันดี
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เงี้ย เจอกัน
เจอกัน
ขอบคุณด้วย ขอบคุณดาวทุกดาวด้วยนะครับ
ขอบคุณดาวทุกดาวนะคะ
นิ้วไอไปโดนอะไรมานิ้วไอโดนไอ้นี่มันฉีกครับเมื่อวานนี้ล้างรถ
เดี๋ยววันหน้าให้ดาวซัน กับอาไอ แบบเป็น90,000เลยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห90,000
หรือว่า1,900ครับ
อ๋อให้เขาให้แค่นิดเดียวก็ได้ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดึกแล้วก็ยังมีคนเข้ามาดูอยู่สวัสดีนะครับกู๊ดไนท์แล้วก็ฝันดีทุกคนสมควรแก่เวลานะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ท่านกดไหมท่านกดไหมสิ้นสุดเสร็จสิ้นเดี๋ยวดิท่านกด ท่านกดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไม่โดนเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่กดใหม่